สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับโปรเจคเตอร์ wanbo T ทู Ultra โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโปรเจคเตอร์ไซส์เล็กราคาไม่แรงจากทาง wanbo นะ ยี่ห้อนี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ที่แบบราคาประหยัดใช้งานในบ้านราคาไม่แรงอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังกันก่อนนะครับ ก็สำหรับตัว T ทู Ultra เลยเนี่ยก็มี Android TV built-in มาให้เลยนะครับ เสียบปลั๊กก็พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ความคมชัดของตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มีระบบ Auto Focus Auto Keystone ในตัว แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง wanbo นะ จะเป็นแบบ Gimbal Design ก็คือสามารถตั้งปรับมุมมองได้ง่าย แล้วก็สามารถฉายขึ้นเพดานก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งเพิ่มเติม ตัวนี้นะครับผมก็บอกราคากันก่อนเลยแล้วกันว่าอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยโปรเจคเตอร์ หนึ่งพันแปดสิบ พี ดีๆเนี่ยก็ราคาไม่แรงแล้ว แล้วก็ให้มาครบนะครับ Android TV Built-in เลย โอเคก็เดี๋ยวไปรับชมรีวิวเต็มของตัวโปรเจคเตอร์ wanbo T ทู Ultra ตัวนี้กันครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีตัวเครื่องสายไฟ เอ ซี แล้วก็รีโมท ซึ่งรีโมทที่มากับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรีโมทเหมือนกล่อง Android TV ทั่วไปนะ ก็จะมีตัวอินฟราเรดสำหรับการสั่งงานตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีบลูทูธนะครับสำหรับการสั่งงานตัว Android TV แล้วก็จะมีไมโครโฟนสำหรับสั่งงานเสียง Google Assistant ตัวเครื่องอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้ก็จะเป็น Gimbal Design นะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็ทำให้เวลาที่เราจะฉายขึ้นดูบนเพดานเนี่ยอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีขาตั้งอยู่แล้วเนี่ยจะเอาตัวนี้ไปยึดก็ได้นะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีรูสำหรับสกรูหนึ่งส่วนสี่ไว้ให้ สำหรับตัวเลนส์ของตัวนี้นะครับ wanbo เขาก็เลือกใช้เป็นเลนส์กระจก aspherical สาม ชิ้น ระบบโฟกัสก็เป็นระบบมอเตอร์ แล้วก็มีตัวกล้องนะครับ ด้านล่างที่เอาไว้ใช้สำหรับในการ auto focus แล้วก็ทำ auto keystone สำหรับลำโพง built-in ของตัวนี้นะครับ ก็จะให้ลำโพงเป็นแบบ ห้า วัตต์มา สอง ข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัว passive radiator นะครับ ไม่ใช่ตัว subwoofer รองลงมาด้านล่างก็จะมีช่องดูดลมเข้าแล้วก็ช่องระบายลมออก ส่วนพอร์ตที่ให้มานะครับก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ช่องต่อหูฟัง รูสำหรับจิ้มรีเซ็ต แล้วก็ช่องต่อไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ด้านบนก็จะมีปุ่มสั่งงานอยู่หนึ่งปุ่มนั่นก็คือเป็นปุ่ม power ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองใช้งานโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันนะครับ ผมก็ลองกับห้องที่ไม่ได้ปิดไฟมืดนะครับ ก็พอเห็นอยู่แล้วก็พอตัวโปรเจคเตอร์บูตเสร็จหรือว่ามีการขยับปรับตำแหน่งเนี่ยก็จะมีการ calibrate นะครับตัวระยะโฟกัสแล้วก็ปรับ keystone หรือว่าการปรับสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณไม่ชอบระบบอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถตั้งแบบเป็น manual ปรับเองทุกครั้งก็ได้นะครับสำหรับทุกการทดสอบในคลิปนี้นะครับผมก็จะฉายกับผนังบ้านผมนี่แหละ ถ้าใครต้องการให้ภาพคุณภาพชัดที่สุดเนี่ยก็ไปซื้อฉากรับภาพมาติดตั้งก็จะได้คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเขาดีไซน์ออกมาให้สามารถฉายขึ้นเพดานได้เช่นกัน แต่ก่อนที่จะฉายขึ้นเพดานน่ะลองสำรวจฝ้าของคุณดูก่อนนะครับว่ามีพื้นที่ไหม มันติดโคมไฟหรือว่าหลอดไฟหรือเปล่านะครับ ส่วนสำหรับระยะการฉายตัว wanbo T ทู Ultra เนี่ยก็มี Throw Ratio นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ต่อ หนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราตั้งโปรเจคเตอร์ห่างจากผนัง หนึ่งจุดสอง เมตรเนี่ยจะได้ภาพความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ระยะห่างจากผนังที่เขาแนะนำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร จนถึง สามจุดแปด เมตร อันนี้ผมก็ลองตั้งโปรเจคเตอร์ห่างไว้ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร จากผนังนะครับ ขนาดก็จะได้ประมาณนี้ ผมว่าเป็นระยะที่กำลังโอเคเลยนะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป สำหรับเทคโนโลยีในการฉายภาพของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แอล ซี ดี projector นะ แสงขาวจากหลอด แอล อี ดี เนี่ยก็จะวิ่งผ่านตัว แอล ซี ดี panel สำหรับภาพที่ได้ของตัวนี้ก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ ความละเอียดก็เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ความสว่างที่ทางแบรนด์เคลมไว้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อย ANSI Lumens แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น ชั่วโมงบวกๆ ก็ถ้าที่ลองดูเนี่ยโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างคมนะครับ โดยเฉพาะการที่แสดงผลพวกตัวอักษรต่างๆ จากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดี ตรงขอบก็ไม่ค่อยมีอาการเบลอนะครับ แล้วก็เรื่องแสงกับสีของโปรเจคเตอร์ตัวนี้เท่าที่ผมลองวัดดูเนี่ย ก็จะสามารถแสดงผลสีได้ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ส่วนค่าความสว่างนะครับ ผมก็หาค่าเฉลี่ย เก้า จุดเพื่อเอามาคำนวณ ANSI Lumen ค่าความสว่างที่วัดได้เนี่ยก็คือตามนี้นะ แล้วก็พอคำนวณ ANSI Lumen ออกมาแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ANSI Lumen แล้วก็ค่าความเสมอของความสว่างนะครับ หรือว่าตัว brightness uniformity เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับซอฟต์แวร์ของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับตัว Android TV Android TV เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือว่าผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของทาง Google นะครับ ไม่เหมือนกับโปรเจคเตอร์ถูกๆ บางตัวที่บอกว่าเป็น Android แต่ว่าอันนั้นอ่ะคือ Android ของมือถือแล้วเอามาใส่โปรเจคเตอร์ Android TV ก็คือ Google ทำมาสำหรับ ที วี โดยเฉพาะ การใช้งาน interface แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถเข้ากับการใช้รีโมทสั่งงานได้ดีมากกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นตัวรีโมทเนี่ยก็จะมีตัวไมโครโฟนด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถสั่งงานผ่านเสียงด้วย Google Assistant ได้เช่นกัน ส่วนการ cast เนื้อหาจากมือถือขึ้นมาบนโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็รองรับตัว Google Cast นะ แอปพลิเคชันไหนที่รองรับ Google Cast นะครับ อย่างเช่นตัว YouTube เนี่ยเราก็สามารถกดส่งคอนเทนต์มาที่ตัวโปรเจคเตอร์ได้เลย แต่ว่าถ้าจะสะท้อนหน้าจอจากมือถือ Android หรือว่า iPhone เนี่ยอาจจะต้องไปโหลดตัวแอปที่มันรองรับตัว Miracast หรือว่า AirPlay มานะครับ ซึ่งสำหรับ Android TV นะครับ มันก็เป็นระบบที่พัฒนามาจากทาง Google เอง เพราะฉะนั้นการโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถทำผ่านตัว Google Play ได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องไปโหลดไฟล์ติดตั้งหรือว่าไฟล์ เอ พี เค มาจากที่อื่น ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าถ้าเกิดว่าโหลดแอปนอก Store เนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นโหลดจาก Google Play เนี่ยก็ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ แอปที่ผมลองเนี่ยก็อย่างเช่นตัว Channel เจ็ด เอช ดี ทู ไอ ดี ที วี Netflix พวกนี้ก็สามารถดูได้แน่นอนนะครับสำหรับ Android TV โอ เอส ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น base มาจาก Android เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็น interface ใหม่ที่เป็น Google TV เหมือนตัว DaVinci วัน Pro นะครับ ซึ่งตัวนั้นอาจจะเป็นตัวท็อปก็อีกราคาหนึ่ง ส่วนสำหรับ Display Mode ของตัว Android TV ตัวนี้นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์ ตัว Android TV ที่อยู่ด้านในเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นของ Skyworth นะครับ รุ่น เอช พี สี่เจ็ เจ็ดศูนย์สาม ความละเอียดในหน้านี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขียนว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มัน หนึ่งพันแปดสิบ พี แน่ๆแหละ มีบลูทูธในตัวนะครับ ก็สามารถต่อพวกลำโพงหรือว่าหูฟังไร้สายได้ แรมที่ให้มานะครับหนึ่งกิกะไบต์ แล้วก็ storage หรือหน่วยความจำเนี่ยประมาณห้ากิกะไบต์ ส่วนการรองรับการเข้ารหัสของตัวนี้นะครับ ก็รองรับระบบ ดี อาร์ เอ็ม Widevine แอล วัน นะครับ ก็สามารถดู Netflix แบบ Full เอช ดี ได้ไม่มีปัญหา สำหรับการดู YouTube นะครับ ก็สามารถดูได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็การดูเนี่ยก็ค่อนข้างลื่นไหลดีนะครับ ไม่มี drop frame แล้วก็นอกจากการดูคอนเทนต์ออนไลน์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านตัว external เอส เอส ดี หรือว่า Flash Drive ได้เช่นกัน พอเสียบไปนะครับใน Android TV เนี่ยก็จะเห็นเป็น Drive ขึ้นมา อันนี้ผมก็ใช้เป็นโปรแกรม Third Party นะครับ วี แอล ซี ในการเล่นก็จะเห็นเป็น Drive External เอส เอส ดี ขึ้นมา ผมลองเปิดไฟล์หนังที่เป็น เอ็ม เค วี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นไหลดี ลองอีกไฟล์หนึ่งนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เล่นได้ตามปกติ หลังจากนั้นผมก็ลองเป็นไฟล์ สี่ เค บ้างนะครับ ก็ไฟล์ สี่ เค ตัวนี้ไม่ไหวครับ พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็ค้างนะครับ เด้งออก แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดไฟล์จาก ยู เอส บี ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัว Android TV ก็จะเป็นการเปิดผ่านตัว player ของตัวเครื่องเลยนะครับ ผมก็ลองเปิดภาพยนตร์ที่เป็นไฟล์ เอ็ม เค วี Full เอช ดี นะครับ ก็สามารถเปิดได้ แต่ไฟล์ตัวนี้เนี่ย codec เสียงเป็น ทู เอช ดี เนี่ยตัวนี้จะไม่รองรับนะครับ จะรองรับแค่ codec ที่เป็น เอ เอ ซี แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับ ไฟล์ โฟร์ เค เอามาเปิดกับ player ของเครื่องเนี่ยก็เปิดดูไม่ได้เช่นกันครับ นอกจากตัวภาพยนตร์ตัว player ของเครื่องเนี่ยก็รองรับการเปิดไฟล์ภาพนิ่ง แล้วก็การเปิดไฟล์สื่อที่เป็นเสียงเช่นกัน พูดถึงเรื่องเสียงนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าก็ใช้เป็นลำโพง ห้า วัตต์ สอง ตัวนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น radiator นะครับสำหรับช่วยในเรื่องของเสียงในย่านความถี่ต่ำ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ซับวูเฟอร์นะครับ เป็นแค่ตัว passive เฉยๆ เสียงจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูครับ
I'm not gonna make the same mistake. Someone's not coming back from this.
Those are your pilots. Anything happens.
Having any fun yet?
สวัสดีครับทุกท่านเออรายงานสถานการณ์ล่าสุด
โนฮาระมิซาเอะยี่สิบเก้าปี
มีแม่บ้านหายตัวไปจากเมืองคาซุคาเบะจังหวัดไซตามะ ชื่อว่าโนฮาระมิสเอะอายุ ยี่สิบเก้า ขวบครับ ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเสียงพัดลมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่แบบเสียงพัดลมน่าจะเบาที่สุดเท่าที่ผมเคย test มาแล้วอะความดังก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าถึงสี่สิบหก เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ถ้าเปิดเสียงใช้งานตามปกติเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าของโปรเจคเตอร์นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าภาพนะครับ เช่นการปรับโฟกัส การปรับสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย สามารถกดเรียกให้ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมัน calibrate อัตโนมัติได้ผ่านเมนูตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบต้องการตั้งแบบ manual เนี่ยเราก็มาตั้งผ่านตรงนี้ได้เช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าแสงสีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาปรับอุณหภูมิสีผ่านเมนูนี้ได้ ซึ่งก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ อาร์ จี บี เผื่อใครจะเอาไป calibrate เพิ่ม แล้วก็สามารถตั้ง Picture Mode ตามสไตล์ของเราได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะปรับ Sharpen ลงนะประมาณ สี่สิบ เนี่ยกำลังโอเค ส่วนเรื่องเสียงนะครับก็มีหลายสไตล์ให้ปรับเช่นกัน แล้วเราก็สามารถมาปรับ Custom ในโหมด User ได้นะครับ สามารถปรับได้เป็นความถี่ต่างๆเลย แล้วก็ในเมนู Input นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าแหล่งสัญญาณที่เป็นค่า default หรือว่าค่าเริ่มต้นได้ แล้วก็ถ้าเปิด game mode เนี่ย latency ก็จะน้อยลง โปรเจคเตอร์ก็จะตอบสนองเร็วขึ้น เท่าที่ผมลองทดสอบต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วเปิด game mode เนี่ย latency อยู่ที่ประมาณ สามสิบ millisecond เท่านั้น ถ้าเล่นเกมที่ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย คือแบบสบายๆครับ แล้วก็สำหรับ เอช ดี เอ็ม ไอ Control นะครับ ตัวนี้รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี นะครับ เอาเสียงไปออกลำโพงอื่น ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ซี อี ซี นะครับ หรือว่าการควบคุมอุปกรณ์อื่นด้วยรีโมทอันเดียวกันแล้วก็ในเรื่องของภาษานะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็รองรับการตั้งค่าที่เป็นภาษาไทย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายกว่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Advanced Setting ซึ่งเราสามารถมาตั้งค่ากับด้านโปรเจคเตอร์ได้นะครับ เผื่อใครจะติดกับเพดาน แล้วก็ใครที่ต้องการตั้งค่าโฟกัส หรือว่าการตั้งค่า keystone หรือว่าการปรับสี่เหลี่ยมคางหมูแบบ manual เนี่ย ก็มาปิดระบบ auto ในส่วนนี้นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับ เกี่ยวกับตัวโปรเจคเตอร์ wanbo T ทู Ultra ก็สำหรับซอฟต์แวร์นะครับ ผมว่าทำมาค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าตัวนี้ใช้เป็น Android TV ไม่ได้ใช้เป็นตัว Android โอ เอส ของมือถือแล้วเอามาโมเหมือนรุ่นถูกๆในท้องตลาดนะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพวกแอปสตรีมมิ่งนะครับ อย่างเช่น Netflix ที่จะไม่สามารถดูได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถต่อตัว external drive เพื่อเล่นไฟล์ได้โดยตรงนะ ส่วนข้อพิจารณาของตัวนี้นะครับ ก็คือมันเหมาะกับห้องที่เราสามารถคุมแสงได้นะครับ หรือว่าห้องที่ค่อนข้างมืดหน่อย สามารถปิดไฟได้ อย่างเช่นห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือว่าการฉายในเวลากลางคืนนะครับ ตัวนี้โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าจะฉายแบบ outdoor หรือว่าสถานที่ที่แบบไม่ได้มืดมากเนี่ย ตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นคอนเทนต์ที่เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ พวกแอปสตรีมมิ่งเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมีไฟล์ที่เป็นแบบไฟล์ โฟร์ เค มาแล้วจะเล่นเนี่ย ตัวนี้จะไม่รองรับนะครับ ส่วนสำหรับราคานะครับ ก็ที่ผมดูมาวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่โค้ดส่วนลดอะไรไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าราคาเนี่ยไม่ถึง หกพัน หรอก ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูราคาล่าสุดก็สามารถดูได้ในคำบรรยายเช่นเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Blessings falling down on me. It keeps bringing.